ณสมรภูมิที่ดุเดือด เสียงดาบกระทบโล่ดังกึกก้อง เลือดและฝุ่นคละคลุ้งไปทั่ว แต่ท่ามกลางความโกลาหลนั้น มีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล อาวุธชิ้นใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่แค่เครื่องมือสังหาร แต่คือสัญลักษณ์แห่งการพลิกผันชัยชนะ หรือแม้แต่การล่มสลายของอารยธรรม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WHW Weapons History World ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางการทหาร ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เรียบง่ายที่สุด ไปจนถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยที่กำหนดอนาคตของสงคราม เราจะสำรวจว่ามนุษย์ได้สร้างสรรค์ พัฒนาและใช้อาวุธเหล่านี้อย่างไร เพื่อตอบสนองต่อสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอดการป้องกัน หรือแม้แต่การพิชิต วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางอันน่าตื่นเต้นย้อนรอยวิวัฒนาการของอาวุธที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนวิธีการรบ แต่ยังเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คน เปลี่ยนโฉมหน้าของแผนที่โลก และกำหนดชะตากรรมของอาณาจักรต่างๆ มาดูกันว่าจากหอกไม้ธรรมดาดา สู่ขีปนาวุธข้ามทวีป อาวุธเหล่านี้ได้บอกเล่าเรื่องราวอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวเราและอนาคตของเรา จุดประกายแห่งนวัตกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียง มงชั่วข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์ของการคิดค้น และการเรียนรู้จากความผิดพลาด นับครั้งไม่ถ้วน มันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในโลกที่โหดร้าย การที่มนุษย์สามารถสร้างสรรค์เครื่องมือที่ทรงพลังขึ้นเรื่อยๆงั้น สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว และแก้ไขปัญหาที่ไม่หยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการลับคมหินให้กลายเป็นขวาน การประดิษฐ์คันธนูที่ยิงได้แม่นยำ หรือการค้นพบดินปืนที่ประโยชน์อีกเปลี่ยนโฉมหน้าการรบไปตลอดกาลทุกก้าวของการพัฒนานั้น ล้วนมีเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าทึ่ง และผลลัพธ์ที่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อสังคม การเมือง และวัฒนธรรมของมนุษย์ เราจะไม่ได้แค่เล่าเรื่องอาวุธ แต่เราจะเล่าเรื่องของมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังอาวุธเหล่านั้น เรื่องราวของความหวัง ความกลัว